ต่างชาติที่เลือกเอง สิ่งที่ทำให้อเล็กซานเดอร์กาม่ายังขายได้อยู่เสมอไม่ใช่แค่กึ๋นและความรู้ของเขาในการคุมทีมเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของ super connection กับนักเตะบราซิล หรือเอเย่นชั้นนำมากมาย ซึ่งการย้ายกลับมารอบ 2 กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กาม่าไม่ได้ย้ายมาแบบตัวเปล่า เพราะเขารู้ว่าหากย้ายมาแล้วต้องใช้นักเตะต่างชาติชุดเดิมจะพังแน่นอน เขาจึง request นักเตะต่างชาติแบบยกเซตในแบบที่ตัวเองสามารถเลือกได้ภายใต้เงื่อนไขงบที่พอเหมาะ สโมสรมีงบให้ขนาดนี้คุณก็ไปหานักเตะมา นั่นคือหน้าที่ของกาม่าที่ต้องเล่นแร่แปรธาตุแปลเปลี่ยนจากเงินบาทหลักแสนหลักล้านต่อเดือน เป็นนักเตะต่างชาติที่คุ้มค่าที่สุด ซึ่งก็ได้4นักเตะโควต้าต่างชาติรายใหม่เข้ามาทันที โดยมี 3 รายมาจากบราซิเลีย connection นั่นคือซาเมลโรชา ไมคอน และดิเกา ส่วนอีกคนคือกองกลางชาวออสเตรเลียนอย่างแบรนโอนิล ทั้งหมดเป็นนักเตะที่กาม่ารู้ว่าจะต้องใช้งานแบบไหน นี่คือข้อได้เปรียบที่เขามี โดยเขาได้เริ่มต้นสัมผัสกับนักเตะไปแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้ร่วมงานกันเลยสักนาทีเดียว รู้มือรู้ใจ รู้วิธีการใช้งาน พูดถึงนักเตะต่างชาติที่เข้ามาใหม่ 4 ราย เท่านี้ยังไม่พอ กาม่ายังขยับดึงนักเตะที่เขาเคยร่วมงานมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอองทู หัวหอกจอมขยันชาวเมียนมาที่เคยร่วมงานกันเมื่อครั้งอยู่กับกิเลนผยอง และปิยพลพานิชกุลที่เคยร่วมงานกันกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เมื่อนำมาบวกกับนักเตะแมนยูไนเต็ดแท้ๆที่เขาเคยทำงานร่วมมาตั้งแต่ปี 2015 ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงไม่ว่าจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนิน นฤบดินทร์วีรวัฒโนดม จักรพันธ์แก้วพรหม หรือแม้แต่น้องเล็กเมื่อข่าวปี 2015 อย่างสุประโชคสารชาติก็ตาม รวมไปถึงนักเตะอย่างรัตนากรใหม่คามิ สุพนัทเหมือนตา สุภชัยใจเด็ด ต่างก็เคยร่วมงานกับกาม่ามาแล้ว ในช่วงที่คุมทีมชาติไทยชุด U23 ก็ทำให้เขารู้จักวิธีการใช้งานนักเตะแบบค่อนทีม แทบไม่ต้องเรียนรู้วิธีการทำงานนักเตะคนใหม่ๆเลยด้วยซ้ำ ตัวสำรองไม่แตกต่าง นี่เป็นปีที่ไทม์ไลน์การแข่งขันไทยลีกแปลกประหลาดสุดๆ เริ่มตั้งแต่แข่ง 4 นัดพัก 6 เดือน ก่อนจะมาแข่งอีกประมาณ 12 นัด และก็พักอีก 1 เดือน ก่อนจะปิดท้ายด้วยการอัดโปรแกรม 14-15 เกมสุดท้าย ภายในระยะเวลาเพียงไม่ถึง 2 เดือน ในช่วงกุมภาถึงเดือนมีนา ซึ่งในช่วง 2 เดือนหลัง ทีมจะอัดโปรแกรมแบบที่ week หนึ่งต้องเตะกัน 2-3 เกม ทำให้แต่ละทีมต้องมีขนาดของทีมที่พอเหมาะ เพื่อการ rotation ไม่ให้นักเตะกรอบจนเกินไป และแน่นอนครับ บางทีมก็คงเกิดผลต่อฟอร์มการเล่นค่อนข้างมาก โดยเฉพาะทีมเล็กที่มีนักเตะตัวจริงตัวสำรองห่างชั้นกันมากเกินไป แต่เรื่องดังกล่าวไม่เป็นปัญหาสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมื่อนักเตะสำรองของพวกเขาสามารถเทียบชั้นกับตัวจริงได้แบบสบายๆ ยกตัวอย่างการเปลี่ยนตัวในเกมกับการท่าเรือ ในนัดที่ผ่านมา กาม่าส่งนักเตะ 4 คนลงสนามเป็นตัวสำรอง ซึ่งทั้งหมดคือตัวจริงในบางนัด ทั้งสุภโชคสารชาติ อองทู ชิติพัฒน์แทนกลางและไมคอน ส่วนนรุบาซิเลียนลายหลังลงมายิงประตูชัยด้วยซ้ำ ขณะที่รายชื่อตัวสำรองก็มีนักเตะดีกรีสูง ประสบการณ์สูงมากมาย บางคนเคยผ่านการเล่นทีมชาติมาแล้วไม่ว่าจะเป็นปิยพลผานิชกุล สุพนัทเหมือนตา ธินกรอสุรินทร์ จักกิจลาภตระกูล การที่นักเตะตัวสำรองทดแทนนักเตะตัวจริงได้แบบนี้ทำให้กาม่ารู้สึกอุ่นใจ และกล้าที่จะเปลี่ยนตัว ทั้งระหว่างเกม และการโรเตชันนักเตะก่อนเกม ซึ่งทำให้เกิดความ smooth ของแผนที่จะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงในแต่ละนัด ซึ่งแตกต่างกับทีมอื่น เมื่อมีการเปลี่ยนตัวก็ต้องมีการเปลี่ยนวิธีการเล่นหรือเปลี่ยนแผนด้วย ยิ่งทำให้จัดการยากกว่าบุรีรัมย์เป็นอยู่ เข้าใจบุรีรัมย์สไตล์ เชื่อได้ว่าโค้ชทุกคนที่ทำงานในประเทศไทยมาอย่างยาวนานจะรู้ว่าแต่ละสโมสรในประเทศไทยต่างมีสไตล์ที่แตกต่างกัน และบุรีรัมย์เองก็มีการทำงานที่เป็นแบบเฉพาะของตัวเอง แน่นอนบางครั้งการเข้ามาใหม่ของหลายคนไม่ว่าจะเป็นนักเตะเฮดโค้ชทีมสตาฟก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพื่อให้เข้าใจและเข้ากับบุรีรัมย์สไตล์ แต่กับอเล็กซานเดอร์กาม่านั้นเขาแตกต่างโดยสิ้นเชิง เพราะไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ซอกกล่าว เพราะเขารู้ดีว่าสไตล์การทำงานภายในทีมของบุรีรัมย์เป็นเช่นไร เนื่องจากเคยอยู่มาก่อนหน้านี้แล้ว